วิธีการตั้งค่าข้อมูลในเครื่องนะคะ ขณะเครื่องปิดลูกค้ากดปุ่มเซตค้างไว้นะคะ เครื่องเนี่ยจะสามารถบันทึกค่าได้สำหรับผู้ใช้สองคน ถ้าลูกค้าไม่ได้ตั้งค่าไว้ก่อน เครื่องจะบันทึกไว้ในผู้ใช้คนที่หนึ่งนะคะ หากต้องการเปลี่ยนผู้ใช้เป็นคนที่สองให้กดปุ่มเมมหนึ่งครั้ง เครื่องจะเปลี่ยนเป็นคนที่สองค่ะ อันนี้ทางร้านจะตั้งเป็นคนที่หนึ่งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นกดกดปุ่มเซตเพื่อบันทึกนะคะ อันนี้เป็นการตั้งค่าปีค่ะ เป็นปีคศ ลูกค้าสามารถกดปุ่มเมมเพื่อเปลี่ยนปีคศได้ จากนั้นกดปุ่มเซตเหมือนเดิมค่ะ ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าเดือนค่ะ สามารถกดปุ่มเมมเพื่อเปลี่ยนเดือนได้เลย จากนั้นกดปุ่มเซตเพื่อบันทึกค่ะ ต่อมาเป็นการตั้งค่าวันนะคะ ลูกค้าเลื่อนวันโดยกดปุ่มเมมเหมือนเดิมเลย เมื่อต้องการบันทึกกดปุ่มเซตนะคะ ต่อมาเป็นเวลาในหน่วยชั่วโมงค่ะ ลูกค้ากดปุ่มเมมเพื่อเปลี่ยนตัวเลขได้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มเซตเพื่อบันทึกค่าค่ะ แล้วก็เป็นเวลาในหน่วยนาที ลูกค้าทำขั้นตอนเดิมเลย กดปุ่มเมมแล้วก็กดปุ่มเซตค่ะ ให้เป็นเวลาปัจจุบัน เอส พี on จะเป็นเปิดเสียงไว้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการปิดเสียงให้กดปุ่มเมมหนึ่งครั้ง เครื่องจะเปลี่ยนเป็น เอส พี off อันนี้คือปิดเสียงค่ะ เอส พี on เปิดเสียงนะคะ จากนั้นกดปุ่มเซตได้เลย การตั้งค่าหน่วยนะคะ เครื่องสามารถแสดงผลได้สองหน่วย ปกติแล้วเนี่ยเครื่องจะเป็น เอส พี off ก็คือเครื่องจะแสดงผลเป็นหน่วยมิลลิเมตรประหลอดไว้ เป็นเลขจำนวนเต็มไม่มีทศนิยมนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการให้เครื่องแสดงผลเป็นหน่วยกิโลพาสคาลที่จะเป็นทศนิยมเนี่ยลูกค้ากดเมมหนึ่งครั้งนะคะ เครื่องจะเปลี่ยนเป็น พี เอ on อันนี้จะเป็นหน่วยที่มีทศนิยมแล้วนะคะ แต่ปกติเนี่ยทางร้านแนะนำให้เป็น เอส พี off นะคะ เพราะปกติเราจะดูเป็นหน่วยมิลลิเมตรประหลอดนะ จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ